หลุยเยอะมา มาลูกลูกสุดท้ายก่อนแยกย้าย โอชิปผ่านแล้วหลุย
ไปถ่ายกับเขาดิพี่เขาถ่ายรูป
ถ่ายด้วยกันไหมพี่บอม
ครับครับมีอะไรครับ
พี่ตั้มถ่าย story ไหมพี่
ครับครับมีอะไรครับพี่ตั้ม
ไม่มีครับ แค่มาเดินเล่นเฉยๆครับ
อ๋อนึกว่ามีอะไร
เอาจริงก็มีแหละ
อันนี้ถ่ายจริงนะเนี่ยพี่บอม
มีอะไรครับ
ท่าดี
มีเรื่องอยากจะถามลุยครับ
ครับว่าไงครับ
ว่าแบบว่า ช่วงนี้จะ จะจะไปลั่นกับใครต่อหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่รู้เลยครับพี่ตั้ม
ไม่มีเลยเหรอครับ
ๆโดยอย่าเพิ่งขยับนะอย่าเพิ่งขยับนะอย่าอย่าเพิ่งขยับ
ใช่ครับ แล้วพี่ตั้มจะไปลั่นกับใครหรือเปล่าครับ
กำลังหาคู่ที่เหมาะสมอยู่ครับ
อ๋อแล้วหาได้ยังอะครับ
ยังไม่เจอเลยครับ
ให้ช่วยหาให้ไหมครับ
ได้นะหรือจะหาไงครับ
ต้องดูอะครับก่อนว่าแก๊งไหนที่พอมาพี่ตั้มหรือเปล่า
แล้วหรือจะหาไงครับ
ไม่รู้เหมือนกันเลยครับเดี๋ยวผมต้องไปดูว่าแก๊งไหนเหมาะสมกับพี่อะเอ็มดีเปล่าเอ็มดีไหมเหมาะสมกับพี่มากเลย
ต้องผมเปรี้ยวรีเข็ดอะ
ใช่เหรอเอ็มดี แต่ เอ็ม ดี แพ้พี่ไปแล้วนะ
ใช่หรอ
ใช่ครับล่าสุดอะ
ลองกับสายสี่อะครับ
สายสี่แล้วครับไม่เอาหรอกแก๊งพันธมิตรแก๊งน้องไม่ตี
ใช่ อ๋อ ลองกับตองคิงอะครับตองคิง
กองคิงเหรอเขาไม่อยู่กันเลยนี่ครับ
อืมยังเห็นอยู่ ไม่อยู่แล้วหรอครับ
อยู่เหรอครับ อันนั้นแก๊งพี่เกตพี่จะไปตีทำไมครับ
อ้าว
ไอ้หลุยอย่าเพิ่งพูดเยอะดิปากขยับ
โอเค
โอเคได้แล้วเพื่อน
ผมหาไม่ได้พี่ตั้มผมก็ไม่รู้ว่าจะให้พี่ตีกับแก๊งไหนอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอครับไม่มีแก๊งไหนคู่ควรกับพี่เลยเหรอครับ
อืม ไม่มีเลยครับไม่รู้เลยครับพี่ซอยแบดลอง
คือที่หลุยพูดมานี่มันเป็นแก๊งแบบ แก๊งที่พี่แบบว่า ไม่อยากตีด้วยทางนั้นเลยอะ
อ่ะก็ก็พี่ตีกับพวกไกนางโกสหรืออะไรพี่ก็ตีเบื่อแล้วก็ลองแก๊งใหม่ๆบ้างครับ ที่ยังไม่เคยเห็นเล่นกันอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ใช่ก็ลองเปลี่ยนมุมบ้างครับพี่ลองเผื่อมันจะแบบ สนุกดี
เออมีเรื่องที่พี่จะถามอะครับคือว่าตั้งแต่ตอนวันนั้นที่แบบว่า เรามาเล้าไอ้ไม้ที่แลนด์นะครับพี่อยากรู้ว่า
ครับ
ทำทำไมครับตอนนั้น
ไม่รู้ครับมันจบไปแล้วหรือเปล่าครับ
จบแล้วก็ใช่ไงก็แค่ถามดูครับว่าทำทำไม
อ๋อตอนนั้นใช่ไหมครับ
Feedback feedback feedback
เพราะว่าตั้งแต่ตีกันวันนั้นก็ไม่เคยไม่พี่ยังไม่รู้เหตุผลเลยครับเพราะไมค์ก็ไม่อยู่แล้วด้วย
feedback ไม่รู้ครับตอนนั้นเขาน่าจะใส่แคปชั่นโดนใจผมครับผมก็เลยไป ก็เลยมีปะทะ คารมกันนิดนึงครับ
แคปชั่นโดนใจคือยังไงล่ะครับ
ก็แบบแคปชั่นโดนใจประจำยามเย็นนะครับ
คือหมายถึงว่า
มันรู้สึกว่าโดนใจผมดีผมก็เลยขับไปถามอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ก็ก็เลยมีการพูดกันก็มันมันก็ไม่ถูกหูเท่าไหร่ครับตอนนั้นก็เลยพูดกันไปพูดกันมาจน จนบุ๊กลินให้ไปตีสภาครับตอนนั้นแต่มันก็จบมาแล้วครับพี่ตั้มช่างเถอะช่างเถอะ
เข้าใจว่าจบแล้วหลุยพี่ไม่ได้จะมาทำอะไรอย่างนั้นกับหลุยซะหน่อย
ครับพี่
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้บีบพี่บีบพี่พี่พูดบีบหลุยขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ ไม่ไม่รู้ครับ
เรื่องเรื่องมันจบแล้วหรือมันไม่จบพี่ก็เข้าใจ
ครับพี่
หรือไม่ต้อง หรือไม่ต้องกลัวหรอกหรือหลุยกลัวพี่หรือเปล่าเนี่ย
กลัวกลัวครับ
ใช่เหรอหรือทำไมหลุยถึงหลุยถึงกลัวพี่ล่ะครับ
ไม่รู้ครับเพอพี่ตั้มน่าจะโหดไงครับเลยหลุยเลยกลัว
น่าจะเองเหรอครับ
โหดเลยก็ได้ครับ ถึงผมถึงกลัว
พอพอเป็นกับพวกพี่นี่หลุยไม่สู้เหรอครับ
ไม่สู้ครับพี่ตั้ม
อย่างนี้พี่จะไปพูดเล่นกับใครได้บ้างครับเนี่ย ก็คงมีเอ็มดีใช่ไหมครับพี่ของเราเนาะ
ก็ลองไปเล่นดูครับ ผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ตี เอ็ม ดี ไงเดี๋ยวผมต้องตีผมเพิ่งตีกาลินังเสร็จเพิ่งตีเดี๋ยวจะ เอ็ม ดี ต่อครับตั้มลองไปตีแก๊งแก๊งอื่นดูบ้างตีเดิมๆมันน่าเบื่อครับ
อืม พี่ไม่ชอบอ่ะดิครับพี่ชอบ พี่ชอบกระทืบคนเดิมๆอ่ะ
ใช่อ๋อ อ๋อโอเคครับ ลองเล่นกับซอยแบดดูไหมพี่ตั้มแบบน่าจะมันนะ
แชร์ปะเนี่ย
อ่ะแซะอะไรก็เขารันแก๊งเขารัน ผมจะไปแซะอะไรครับพี่
อ่ะดีจีนะต่อดิ
ลองมาเล่นดูครับน่าจะมันน่าจะมันเลยครับเพราะผมก็ลองหาตีจีดูก็
เคยไปเคยไปเล่นแล้วเหรอครับที่บอกว่ามัน
ไม่รู้ครับแต่ผมคิดว่าแก๊งเขาน่าจะมันดีครับ
เพราะอะไรครับ
เอ้า ผมจะไปรู้ไหมครับก็เขารันไงผมไม่เคยตีด้วยผมคิดว่าน่าจะมันไงครับ
ไม่เคยตีด้วยเลยคิดว่าจะมันทำไมไปคิดอย่างนั้นนะครับทำไมต้องเป็นซอยแบดด้วยอะ
เอา แล้วแล้วผมจะไปตีแก๊งอื่นแล้วผมคิดไม่สนุกเหรอครับพี่ตั้มก็ เดาไว้ก่อนนะครับว่าสนุกเพราะผมเล่นแล้วมันสนุกครับ เวลาเล่น story ผมสนุกกับผมไง
แก๊งหลุยก็อยู่ท็อปท็อปหลุยแก๊งหลุยก็ไม่น่าโง่นะว่าตีกับแก๊งไหนที่แบบว่าเหมาะกับพี่หรือไม่เหมาะกับพี่ถูกปะใช่ไหมจิน
เอาผม
ครับ
คนมันเท่ากันนะครับพี่ตั้มผมก็ไม่ได้มองแก๊งไหนโง่แก๊งไหนอะไรหรอก
พูดอย่างนี้มันก็ไม่ได้หรอกเรารู้กันอยู่แล้วอะครับ
ผมไม่ได้รู้กับพี่ตั้มสักหน่อย
รู้นะรู้รู้นะ
ไม่รู้นะ
อย่างแก๊งนั้นก็ นำนามสกุลพี่ด้วยอะครับ
ใช่เหรอครับนามสกุลอะไรครับ
ก็หลุยเพิ่งพูดเองอะครับ เออพี่
หลุยหลุย
อืมจินพูดเลย
หลุยเบื่อพวกกินแล้วเหรอ
นะครับ
หลุยเบื่อพวกกินแล้วเหรอ นี่เราไม่
เบื่อครับเบื่อเบื่อ
เราเล่นกันไม่สนุกตอนไหนครับเพื่อน
อะไรนะจิน
เราเล่นกันไม่สนุกตอนไหนอะเพื่อนอยากเล่นอีกกับเพื่อน
อยากเล่นอีกเหรอ ไม่ไม่พร้อมเลยดิ
เอ้ยแล้วเมื่อกี้อะงั้น จินเมื่อกี้เหมือนว่าหลุยพูดว่าเขามีตีกับ เอ็ม ดี พวกเนี้ย คือยังไงล่ะครับ
ก็ผมมี จี เอ็ม ดี พวกนี้นะครับพี่ตั้มบอกว่าจะหาเล่น
ตีตีเรื่องอะไรครับตีนัดเหรอครับ
ตีนะตีชิงสี่ครับพี่ตั้ม
งั้นถ้าเกิด พี่ไม่ว่าอะไรเนี่ยพี่รบกวนให้หลุยไม่ไม่ต้องตีเขาได้ไหมครับพี่อยากไปตีเขาแทน
ไม่ได้จริงๆครับพี่ตั้มเพราะผมนัดกันมาแล้วครับ
หลุยชัวร์ใช่ไหมครับ
ชัวร์ครับพี่ชัวร์ครับ
แต่หลุยก็ยังไม่ได้คุยนี่ครับมัน cancel ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับพี่ตั้มผมจะเล่นครับ
เล่นกับเล่นกับพี่ก่อนไหมล่ะ
ไม่สะดวกครับพี่ตั้มมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับตอนนี้พี่
ทำไงดีอะจินบุ๊กไงนี่ พี่อยากพี่อยากเล่นอะพี่อยากเล่นกับสีดำอะ พี่ไม่มีแก๊งเล่นอะ
จริงนะจริงนะหลุย
ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยครับพี่ตั้ม
มันเป็นนัดสำคัญมากเลยเหรอครับ
สำคัญครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดพี่ยืนด่าหลุยตรงนี้หรือว่าน้องพี่ทำอะไร ที่ให้หลุยไม่พอใจนี่หลุยก็หลุยก็ต้องตีกับ เอ็ม ดี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ตั้ม เพราะว่าผม จุดยืนผมชัดเจนครับไม่ไหวกับพี่หรอก
ไม่เล่นกับพี่แต่ก็ไม่หลีกให้พี่งั้นเหรอครับ
อะไรนะครับ
ไม่เล่นกับพี่แต่ก็ไม่หลีกให้พี่เหรอครับ
อืมมันมันเป็นนัดของผมอะครับผมก็ไม่รู้จะหลีกไปทำไมอะผมก็ต้องเคลียร์นัดของผมให้หมดก่อนครับ
งั้น
ลองไปหาเล่นดูครับพี่แกงแย่ๆครับ
ถ้า ก็ถ้ายังไม่ได้คุยสภาก็พูดตรงนี้อยู่ชัดเจนว่า เว้นไว้ก่อนได้ไหม เอ็ม ดี อ่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ได้ปะอันนี้ใครนายบีทูปะ
เพื่อน
ได้ปะ
ไม่น่าได้นะเพื่อน
เออเพราะเพื่อนผมมันอยากเล่นกันหมดแล้วอะครับพี่ตั้ม
แต่แต่พี่อยากเล่นนะครับ
ก็น่าจะเป็นวันที่ห้านะพี่ลองไปคุยกับเขาดูวันที่สี่ผมจองแล้ว นัดกันมาแล้ว
นัดกันแล้วไงอ่ะ
แล้วททำไมครับพี่
ก็พี่มีทำไมก็พี่บอกแล้วไงว่าก็ถ้าจะเล่นก็เล่นกับพวกพี่ดีกว่า
ไม่เอาผมจะเล่นกับอันนี้ครับพี่
กูกูจะเล่นกับมึงอ่ะไอ้สัตว์กูจะเล่นกับมึงอ่ะไอ้สัตว์กูจะเล่นกับมึงอ่ะไอ้สัตว์กูอยากเล่นกับพวกมึงอ่ะไม่ได้หรอเฮ้ย ไอ้เหี้ย
ได้ไหมนะแทงแบบนี้เราจะได้ไหมเนี่ย เหลืออีกคนนึงไว้หรือเปล่าเนี่ย เนียนเลยฮัลโหลเอ้ยอย่าเพิ่งแทงไง
อะไรพี่แทงดีแทงเลยครับ
อ๋อไอ้นี่เบอร์
แทงเลยแทงเลยพี่
เอฟ เอาดิ เล่นได้ไหมเนี่ยหลุยแบบเนี้ย หรือไม่ได้ครับ ได้หรือเปล่า เอ็มดีครับ
ว่าไงครับ
พี่พี่ตอดอยู่ไหมครับเอาพี่ตอด
ว่าไงน้อง
พอดีว่าผม เห็นเห็นหลุยบอกว่าไม่ว่างแต่ว่าตีมีตีกับพี่ครับแล้วทีนี้
อ๋อยังไม่ได้ตีน้องยังไม่ได้ตีครับยังไม่ได้ตียังไม่ได้คุยอะไรกันเลย
อ๋อเห็นหลุยบอกว่า
มีแค่บอกว่าเดี๋ยวเขามาคุยกันอีกทีเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีไงวันที่สี่
เห็นหลุยบอกว่าอยากตีกับพี่ครับไอ้ยแบบว่าต้องตีกับพี่แบบว่าเป็นนัดใหญ่อะครับ
อ๋อก็คือชิงสีสูตรแต่ว่ายังไม่ได้ตกลงกันพี่มี story ก่อนไงเขาบอกว่าให้พี่ไปเล่นให้เจ็บก่อนเอ้ยให้จบก่อนแล้วมาคุย
โอ้โห อย่างนี้พี่พี่คงไม่ติดอะไรใช่ไหมครับถ้าเกิดผมมีเรื่องกับ
โอ้
อ๋อตามสบายเลยน้อง
กับกับเขา
ตามสบายเลยตามสบายเลย
ไม่ชัวร์เดี๋ยวผมชูมาให้ก่อนก็ได้ไอ้ไอ้หลุยตัวไหนอะ พี่ตอชัวร์เหรอครับ ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าต้องต้องจำเป็นต้องตีใช่ไหมครับ
ไอ้เลยดูวันนี้ให้ชุบไหม
ไม่ไม่ไม่ได้จำเป็นต้องตีใช่ไหมครับ
ไม่มันมันมันต้องตีวันที่สี่แต่ว่ายังไม่ได้คุยกับสภาไง คุยกันกันกันที่เฉยตอนแรกอะสภาเขาบอกว่าไม่ไม่ให้เล่น เอ็ม ดี ยังเล่นไม่ได้ครับ
ไอ้พี่ผมชุบไปหลุยนานแล้วนะ
มี story ค้างวันนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคครับพี่ตอ
เอาแล้วไม่มีอะไรกันอะน้อง
ก็คุยกันเฉยๆเนี่ยแหละครับแต่ว่า มันดูแบบว่า
อ๋อ
แข็งเนี่ยครับเรื่องคำพูดอะ
อ๋อโอเคโอเคเคลียร์กันก่อนเลยก็ได้น้อง เคลียร์กันตะหลุยก่อนเลยก็ได้
อันนี้แทงผมเรื่องอะไรครับเนี่ย
ไปสภาเนี่ยครับหรือไปไปฟ้องใครก็ได้เผื่อเผื่อเดี๋ยวผมจะได้ให้คำตอบ
โอ้ โหย
ครับ
อืม ผ่านผ่านอะไรอะไรก็ผ่านมาเยอะนะครับประสบการณ์ตัวเองอะ ผ่านมาตั้งเยอะไม่เรื่องแค่นี้ไม่น่าโง่ถามนะเอาจริงๆแล้วอะ
อืม แทงผมเรื่องอะไรไม่นี่งงเหมือนกันครับ
ไปฟ้องใครก็ได้นะถ้าเกิดคิดว่ามันเป็นปัญหาไปฟ้องได้เลยไปฟ้องพี่อ้วนพี่ต้าหรือว่าจะไปฟ้องใครก็ได้เลย
ครับ
เดี๋ยวจะฟ้องพี่ตอที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้นะที่แบบที่เองจะตีด้วยอะ อันนี้แล้วยังต้องตีไอเอ็มดีอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้พี่ตอเขาบอกว่าไม่ไม่จำเป็นต้องตีแล้วอะ
ใช่เหรอพี่ตอนไม่ตีแล้วเหรอ
มันก็ตีแต่ยังไม่ได้ตกลงกันไงน้อง
ใช่เดี๋ยวผมก็ไปตกลงกันไงครับพี่ตั้ม
ไปเล่น story ยังไม่จบเลย
นี่ นี่ยังต้องไม่เล่นกับเขาอยู่พี่พี่ตอพี่ตอครับไม่เล่นกับเขาได้ไหมผมอยากเล่นกับเขากับกับเขาก่อนอะ
หึ ก็เคลียร์แผลกันให้จบก่อนก็ได้ของพี่มันชิงสีเอง
ผมไม่
มันจะมีตีด้วยนะครับพี่ต๊อดที่เด็ดเขามาขอเล่นด้วย
ไม่ผมไม่รู้ไปมีแผลอะไรกับเนี่ยครับอยู่ดีเขาก็ขับมาหาผมที่แลนด์แล้วก็มาแทงผมเนี่ยผมบอกว่าผมไม่เล่นไปหาแก๊งเล่นเองเลย
เหมือนจะไม่ว่างด้วย
อยู่ดีก็มาแทงผมก็งงตึ๊บเลยครับ
หนีอีกแล้วเหรอครับ
หนีอะไรครับ
พี่ตอนผมเบื่อจังเลยเวลาผมจะคุยอะไรกับใครหรืออะไรชอบมีชอบมีข้อสงสัยในการแบบว่าตายอยู่เรื่อยเลยว่าแบบเออทำไมโดนทำไมอะไรโดน
ไม่ไม่ไม่คือ
ของพี่ไม่มีนะ
คือพี่ตั้มขับมาแลนด์นะครับ
นี่มีสกิปพิติดเลย
พี่ตั้มขับมาแลนด์แล้วทีนี้มาถามผมว่าเล่นกับ เอ็ม ดี หรอจะไปตีจะไปตี
อ๋อ
เอ็ม ดี บอกให้ผมหลีกให้ผมก็บอกว่าผมมีนัดแล้ว
ไม่อยากตีก็พูดดีๆไม่ต้องร้องไม่อยากตีก็พูดดีๆครับ
ไม่เพราะว่าตอนนี้คือต้องบอกอย่างนี้หลุยกับพี่อ่ะตอนแรกอ่ะมันใช้สีเดียวกันแต่ตอนนี้หลุยยังไม่ทิ้งสีพี่พี่ก็งงเออมามาชิงสูตรเออก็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 ได้ก็คือละก็คือให้พี่เล่นจบก่อนแล้วค่อยมาเล่นกันก็ได้
ใช่
ก็คือเรามีถ้ามีปัญหากันเราเล่นกันก่อนก็ได้
ไม่ผมไม่ได้มีปัญหาเขาพี่ต๊อดแต่อยู่ดีเขามาแทงอะ
ไม่แต่ผมมีไงแต่ผมมีไงแต่ผมมีไงครับ
มีอะไรครับพี่ตั้มมีอะไรครับ
มีนี่ไงตอนนี้มีแล้วตอนแรกตอนแรกไม่มีครับตอนนี้มีแล้ว
ช่วยบอกหน่อยไหม มีเรื่องอะไรครับช่วยบอกหน่อยได้ไหม
ไม่ก็เรื่องที่ผมพูดไปไงครับ
พูดว่าอะไรครับ
ไม่ไม่อธิบายหลุยทำไมอ่ะ
พูดว่าอะไรครับ
อันเนี้ยเนี่ยมีปะอย่างเงี้ยอ่ะมีปะมีปะเนี่ยมี
เนี่ย
อุ้ย
ปะ
อุ้ย
มีปะ อย่างเงี้ยมีมีปะ
แรงนะผมว่าแรงนะแทงนี้โหสิ้นนะ
พี่กดผิด
มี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 ไหมหลุย
ยอมด้วยพี่ยอมด้วย
มีเปล่า
พี่กดยอมแล้วเนี่ยตั้ม
<laughs> พี่ต๊อดจ้า
หายไม่ได้หาย
ปิดตัวชุบโชว์หน่อยไซมอนไซมอนปิดตัวชุบโชว์หน่อย ปิดตัวชุบโชว์หน่อยน้อง
เฮ้ยอุ้ย
อ่ะมันสู้นะ
เฮ้ยเชี่ยเป็นว่ะเป็นว่ะพี่ผมเขาเป็นเขาเป็นสงสัยต้องยิงว่ะต้องยิงต้องยิงเป็นครับเป็นครับ
ไอ้ควายหัวแก๊งโดนแทงไม่กล้าสวนกระจอกชิบหายแก๊ง
เดี๋ยวกูเอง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 
พี่ใครเปิดเพลงอะไรอ่ะ
เอ้ยวิกัดรับอะไรนะจิน
พิกัดรัฐธรรมหาว
สมเพศมึงชิบหายเลยหลุยกูพูดตรงๆโคตรผิดหวังเลยโดนกูกระทืบ พูดปากดีอย่างนั้นอย่างนี้มึงถามหาเหตุผลว่าตีไง
ไม่ไม่มึงมึงเนียนเลยเหรอกูเห็นมึงเนียนนานแล้วกูเห็นมึงเนียนนานแล้วกูเห็นมึงเนียนนานแล้วเนียนจัดเนียนจัด
มึงจะไปฟ้องใครก็ได้นะกูพูดจริงๆ ผิดหวังกับพวกแม่งชิบหายเฮีย
หลังลีนะครับทุกคน
<coughs> นั่นแหละ ถามหาอยู่นั่นแหละเฮียมีปัญหามากก็แบบไป ticket เอาไอ้เฮีย ปัญญาอ่อนทุกวันนี้เล่นน่ะขี้ร้องกันชิบหาย ในในประเทศอะ นอกจาก เอส เอ็ม ดี กูกูพูดตรงๆนะช่วงนี้กูก็แบบผมไม่เห็นใครเลยที่แบบว่าที่แบบว่าแบบเล่นเหมือน story อะ ทุกวันเนี้ย ไม่ไม่อยากตีก็ไม่อยากตีก็เสือกปากปากหมาถูกปะ แบบ ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบ ทำทำไมอะ เออไม่ไม่อยากตีแต่แบบไม่อยากตีก็ไม่พูดดีๆถามว่าตีทำไมแทงทำไมมีอารมณ์ ไอ้เหี้ยมึงก็มึงก็เห็นเห็นกันอยู่คุยกันตีเพราะอะไรอ่ะดูเลยเอาไปฟ้องอะไรมึงก็เปิด ticket เลยก็ได้ถ้า มันมีปัญหาเยอะถูกปะแม่งแบบ อะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเล่นกับพูดกับเมื่อกี้ก็พูดพูดก็ชัดเจนอยู่เรื่องที่แบบว่าตีกันกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนที่ตีกันกับ เอ้ยไม่ใช่ตอนตีกับดิ ตอนที่พูดกับ เอ่อ พูดเรื่องว่าอย่าไปตีก็จะทำก็สุดท้ายมันก็มีปัญหาเรื่องคำพูดว่าแบบ มึง กูบอกแต่ว่ามึงก็ยังจะทำมันก็คือเหตุผลในการกระทืบกันได้นั่นแหละ ถูกปะล่ะ ขอก็ไม่ฟังไม่อยากโดนตีแต่ก็จะทำก็เท่ากับว่ามันคือ story อะ เล่น FiveM อะอยากให้เข้าใจตรงนี้นะ ไปดูยุคไหนยุคไหนอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีหรอกที่จะแบบว่าไม่อยากโดนตีแต่ว่าทำเหี้ยอะไรแบบทะลึ่งบ้องอะ ถูกปะล่ะ เออมันมันค่อนข้างที่จะแบบ ผันไปคนละทาง มันมาร้องแบบมันมาร้องเหมือนว่าตีทำไมถ้าตีทำไมกูก็จะกระทืบมันเรื่อยๆจนกว่ามันจะเนี่ย อืม ใช่ยืนคุยกันตั้งเยอะยืนคุยกันสักพักอะลุกขึ้นมาถามแทงเพราะอะไรกูแบบฮะ มึงก็เคยเล่น story มาตั้งเยอะทำไมเรื่องแค่นี้มึงโง่จังวะ